Blu Balcony Podcast สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับโบโบพัชรดาสุรภาพค่ะ ถ้าให้พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวในรูปแบบของเกาะในประเทศไทยซึ่งมีอยู่มากมาย ในวันนี้โบอยากพูดถึงเกาะหนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าประทับใจที่โบเคยมีโอกาสไปหลายครั้ง ซึ่งนั่นก็คือเกาะสมุยค่ะ และในวันนี้โบมีแขกรับเชิญที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเกาะสมุย จะมาช่วยแชร์ความรู้ เชิญน้องสตาร์ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สตาร์ดวงดาวขันติชัยขจรค่ะ
น้องสตาร์ได้ไปเที่ยวเกาะสมุยบ่อยไหมคะ
บ่อยนะคะพี่โบโบ และทุกครั้งที่จะไปเที่ยวไหนกับครอบครัว หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สตาร์มักนึกถึงเสมอก็คือสมุย บางครั้งที่รู้สึกเหนื่อยๆ เชื่อไหมคะว่าทะเลเนี่ยจะเยียวยาได้ทุกสิ่งจริงๆ เสียงคลื่นลมเย็นๆริมหาดทราย และน้ำมะพร้าวเย็นๆจะทำให้รู้สึกสบายใจเหมือนได้พักผ่อนจริงๆเลยค่ะ และเพราะความชื่นชอบส่วนตัว สตาร์เลยศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับสมุยไว้เยอะเลยค่ะพี่โบโบ
จริงเหรอคะ แล้วที่ศึกษามาเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมั่งคะ
อย่างแรกเลยนะคะคำว่าเกาะสมุยค่ะ สมุยมีหลากหลายทฤษฎีซึ่งอาจยังไม่มีข้อสรุปนะคะว่ามีที่มาอย่างไร แต่สตาร์จะนำมาเล่าให้ฟังสองทฤษฎีด้วยกันค่ะ คือสันนิษฐานว่าคำว่าสมุยเป็นคำที่มาจากภาษาทมิฬอินเดียใต้ คือคำว่าสมอยที่แปลว่าเกาะแห่งคลื่นลม เพราะสมุยนั้นเป็นที่ที่มีคลื่นลมแรง และต่อมาคำว่าสมอยได้เพี้ยนและเปลี่ยนเป็นคำว่าสมุยค่ะ ส่วนทฤษฎีที่สองนะคะมาจากชื่อต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ขึ้นอยู่ทั่วไปในบริเวณภาคใต้เป็นไม้เนื้ออ่อนพื้นเมืองมักเรียกว่าต้นหมุยซึ่งขึ้นอยู่ทั่วไปในพื้นที่เกาะสมุยและสันนิษฐานว่าต้นหมุยนี้มีคำเต็มๆว่าต้นสมุยค่ะ
อืม คือคนสมัยก่อนเนี่ยชอบนำชื่อบุคคล ชื่อต้นไม้ ชื่อสภาพทางภูมิศาสตร์มาตั้งชื่อเป็นท้องถิ่นนั้นๆ อย่างคำที่น้องสตาร์บอกใช่ไหมคะว่าสมอยเนี่ยแปลว่าคลื่นลม แล้วมีอะไรน่าสนใจอีกไหมคะ
มีค่ะพี่โบโบและเชื่อไหมคะว่าเกาะสมุยเนี่ยเป็นเกาะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศไทยเลยค่ะรองจากเกาะภูเก็ตแล้วก็เกาะช้างมีที่ตั้งอยู่ในอ่าวไทยและเป็นหนึ่งในเกาะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เกาะสมุยเนี่ยถือเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็ต่างขนานนามให้กับเกาะสมุยว่าเป็นสวรรค์กลางอ่าวไทยค่ะ
เป็นสวรรค์กลางอ่าวไทย แล้วทำไมเขาถึงขนานนามนี้ล่ะคะน้องสตาร์
ก็เพราะว่าเกาะสมุยมีความอุดมสมบูรณ์และเต็มไปด้วยทรัพยากรการท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นสวยงามและมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม อาทิเช่น น้ำทะเลใสบริสุทธิ์ หาดทรายขาวทอดขนานไปกับทิวต้นมะพร้าวริมหาดทราย และนอกจากธรรมชาติชายทะเลแล้วนะคะ ยังมีน้ำตกที่มีน้ำเย็นใสเกือบตลอดทั้งปี และมีแหล่งท่องเที่ยวที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมของชาวท้องถิ่น เช่นวัดสำเร็จ วัดละไม วัดพระใหญ่ เจดีย์แหลมสอ ในท้องทะเลรอบๆเกาะสมุยนะคะ ยังมีแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์อยู่ทางตอนใต้ของเกาะ ซึ่งเป็นแหล่งดำน้ำตื้นที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากเลยค่ะ
อืมฟังแล้วน่าสนใจมากเลยนะคะพี่ทราบมาว่าที่สมุยเนี่ยมีหาดเยอะมากและหาดที่เป็นที่นิยมที่เคยไปเนี่ยก็คือเฉวงที่พี่เคยไปนะ
ใช่แล้วค่ะพี่โบโบ รู้ไหมคะว่าที่สมุยเนี่ยมีหาดถึงทั้งหมด สิบเอ็ด หาดเลยค่ะ และมีหาดทรายที่เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวอยู่หลายแห่งเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหาดเฉวง หาดนาเทียน หาดตลิ่งงาม และหาดละไมค่ะ หาดเฉวงนะคะก็จะเป็นหาดที่เป็นสวรรค์ของนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติและหลงไหลสีสันยามค่ำคืน เป็นหาดทรายที่ยาวประมาณ หก กิโล เป็นหาดที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่ามีหาดทรายขาว น้ำทะเลใส และระดับน้ำทะเลที่ไม่ลึกมาก จึงจัดเป็นหาดที่สวยงามมากๆแห่งหนึ่งบนเกาะสมุยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร โรงแรม และก็ที่พักบริเวณหาดนี้อย่างมากค่ะ
แล้วหาดละไมล่ะคะน้องสตาร์
หาดละไมนะคะก็เป็นหาดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองรองจากหาดเฉวงค่ะ และเป็นหาดที่มีลักษณะหยาบกว่าหาดเฉวงเล็กน้อยแต่ระดับน้ำจะลึกกว่าและเป็นที่นิยมสำหรับการว่ายน้ำนอกจากนี้เนี่ยหาดละไมยังมีแหล่งบันเทิงในการท่องเที่ยวยามค่ำคืนหาดมีพื้นที่เยอะกว่าหาดเฉวงจึงจะสามารถเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆได้ง่ายค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอยู่บริเวณหาดละไมอีกก็คือหินตาหินยายที่มีชื่อเสียงอยู่ทางตอนใต้ของหาดละไมค่ะ
อืมซึ่งปกติเนี่ยถ้าไปสมุยในอดีตการเดินทางจะยากลำบากเพราะว่าเราต้องนั่งเครื่องลงสุราษฎร์แล้วก็นั่งเรือมาต่อแต่ตอนเนี้ยเราสามารถบินตรงมาที่เกาะสมุยได้เลยใช่ไหมคะน้องสตาร์
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเส้นทางคมนาคมของเกาะสมุยถือว่าสะดวกแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะในอดีตเนี่ยมีการเดินทางระหว่างอำเภอระหว่างจังหวัดเนี่ยจะเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าเกาะสมุยอยู่ห่างจากตัวเมืองถึงแปดสิบสี่กิโลและการสัญจรไปมาเนี่ยก็จะใช้เรือได้เพียงอย่างเดียวค่ะแต่ว่าปัจจุบันนะคะเราสามารถ เดินทางได้ทั้ง เรือไม่ว่าจะเป็นเรือยนต์กลางคืน เรือด่วน หรือว่าจะเป็นเรือเฟอร์รี่ และยิ่งสะดวกไปกว่านั้นนะคะ ปัจจุบันก็มีเครื่องบินที่ไปลงถึงเกาะสมุยเลยค่ะ และพี่โบโบเชื่อไหมคะว่าการท่องเที่ยวในเกาะสมุยเองก็สะดวกและก็ง่ายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเกาะสมุยมีความยาวเพียงแค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตร และความกว้างเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ถือได้ว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมในการที่ทุกคนเนี่ยจะสามารถสนุกสนานและก็ผจญภัยโดยใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงด้วยรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ค่ะ
โห วันนี้ได้รู้ข้อมูลที่น่าสนใจและอะไรอีกมากมายที่เราไม่รู้เกี่ยวกับสมุยนะคะ พอฟังแล้วเนี่ยทำให้อยากเดินทางไปทุกหาดที่น้องสตาร์เล่ามาทั้งหมดเลยค่ะ จริงๆแล้วไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยนะคะที่เกาะสมุย บัวเลยรู้สึกว่าถ้านึกถึงทะเลเมื่อไหร่ก็นึกถึงสมุยทุกครั้ง เกาะสมุยอาจจะไม่ใช่เกาะที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย แต่ด้วยความงดงามเฉพาะที่เป็นเอกลักษณ์ของสมุย ที่ยังคงดึงดูดนักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ ให้มาเก็บเกี่ยวความทรงจำได้เสมอ โบจึงอยากให้สมุยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ทุกคนนึกถึงเมื่อคิดถึงทะเลค่ะ โบเชื่อว่าไปกี่ครั้งก็ไม่เบื่อแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง Blu Balcony Podcast episode ต่อไปจะเป็นอะไรติดตามได้ในหลายช่องทางค่ะ ทั้ง Facebook Page Instagram และ YouTube Channel แล้วพบกันนะคะ Blu Balcony Podcast.